ทุกคน ไอ้ที่ออยมันเป็น intro ปิดเปิดคลิปอะบอกว่าคลิปนี้ไม่สามารถใช้งานได้สองอันเลยเว้ยทั้ง intro เปิดคลิป intro ปิดคลิปอะใช้ไม่ได้สักอันเลย คลิปหน้าไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะกราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมเสตมป์เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat นั่นเองนะ ซึ่งผมก็จะมา cast The Battle Cat ถ้าคนดูชอบก็นะคนดูเกิน 20อะนะแบบ Free Fire นั่นแหละ วะแม่งลืมอัด Free Fire เดี๋ยวมาสุ่มสักหนึ่งรอบ ผมตัดไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนสุ่มผมน่าจะสุ่มเป็นล้านรอบด้วย นี่ก็คือเซตที่ผมใช้ผมลืมบอกไปนี่ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม ใช่นี่คือตัวใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่ง skill ก็จะเป็นประมาณนี้ ใช้ wave หรือว่า surge นั่นแหละใช้ได้ และก็มันจะตีไม่ไกลก็ใกล้เนี่ย แต่ ใครที่ยังไม่มี The Battle Cat นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้ ไม่อันแรกก็ The Battle Cat ธรรมดาอันที่สองก็ The Battle Cat MO นั่นเองนะ RBO ORB Pro TRO เฮ้ยทุกคนดูนี่ TRO นั่นมัน Pro แล้ว โอ้ ทุกคนโคตรสุดยอด อันนี้คูลดาว โอ้เป็นตัวใหม่ที่ดีมาก ใช้มาแล้วมีประสิทธิภาพ มาดู damage กันตอนตีป้อม แต่เหมือน wave จะไม่แรง อ๋อนี่ไงดู damage โอ้ damage ประมาณ200 wave ไม่รุนแรงไม่ถึงขั้นภัยพิบัติ ซึ่งผมไม่รู้ว่าโฟกัสเสียงผมอยู่หรือเปล่าอะนะ คือโปรแกรมอัดเนี่ยมันไม่ค่อยโฟกัสเสียงผมเท่าไหร่เลยอะ ไอ้น้องยูยี่ น้องยูยี่ของเรามาแล้ว ยูยี่ยูย่ำ ต้องเจอกัปตันรีวายของเราสักหน่อยแหละ ไปเลยครับกัปตันรีวาย เอาล่ะไปเลยกัปตันรีวายฟันรอบหนึ่งแน่ พลังแห่งกัปตันรีวาย ลืมบอกไปวันนี้มีเซตใหม่เข้ามาแล้ว นี่เป็นเซตนี่ พวกมันไม่ออกกันนะ เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเซตเกี่ยวกับความรัก นี่ทุกคนตัวที่ผมได้ เดี๋ยววะ อ๋ออยู่ใน super rare อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ้าวตัวที่ผมได้อยู่ไหนวะอยู่ใน rare เหรอ ไม่สิ เอาทุกคนตัวที่ผมหาอยู่อ๋อ ตัวที่ผมหาอยู่อยู่เซตนี้ ใช่ไหมเซตอันนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม นี่ไงจริงด้วย นี่ไงนี่ไงทุกคนตัวที่ผมได้มา นี่มาสุ่มตู้นี้ได้เลยนะ ไปละเล่นต่อ ผมจะสู้ประมาณอีกประมาณ5ด่านแล้วกันรวมกันเป็น6ด่าน ไปสู้ อีกด่านของเรากันดีกว่า อันนี้คือด่านที่5ของเรานะ ถ้าเราสู้ด่านนี้เสร็จ5 ลบ 1ก็เท่ากับ4นั่นเองนะเราก็ต้องเหลืออีก4ด่านถ้าเราผ่านด่านนี้ไปนะ โอ้ย ซึ่งบอกเลยว่า easy สิ ผมลืมบอกไปถ้าผมจะอัดคลิปนะผมจะอัดเฉพาะตอนที่ผมรู้สึกมีไฟอะนะ อัดเฉพาะตอนที่ผมมีไฟเท่านั้น ก็ประมาณนั้นแหละ อัดเฉพาะตอนที่มีไฟ มีไฟในการเล่นแล้วนะ คนดูบางรอบครบแม่งยังไม่ทำเลย เราสู้ไม่ได้แล้วนะ5 ลบ 1เท่ากับ4เอาเว้ยเอาให้ไม่ผมได้ตัวนี้มา การสุ่ม ไปตัวที่2ไป3 4มากกว่า โคตรโหด ไม่ได้เล่น The Battle Cat นานเลย พุ่งไป น้องอยู่ยี่ทุบแป้งเดียว <gasps> โอเค มา ด่านต่อไป อยากให้ผมจัดเซตแบบไหนก็บอกมาได้นะแต่ไม่ต้องเอาตัวที่มันหายากๆนะเว้ย แบบเซตที่มีอยู่ตอนเนี้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็คือด่านที่4เป็นด่านที่4 What the fuck เอ้ย นี่อันนี้เป็นด่านที่4ของเรานั่นเองลบกับ1ก็จะเท่ากับ3โอเคจำเอาไว้แม่งเผื่อลืม สมองแม่งตูตอนนี้แม่งลืมง่ายโคตรๆลืมง่ายมาตัวเองเป็นโรคประสาท เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมมา ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ย สวัสดีหมู ยิงหมูไป ยิงหมูไป ดูใต้ลิงก์ไม่ก็ในคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงชัดมา ผมต้องหมุนตัวเองก่อน ตอนนี้เรามาสู้กับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอซื้อของเพิ่มก่อน ตอนนี้ผมมาถึงด่านที่ 2ใช่3 ลบ 1เท่ากับ2ทุกคนสมองผมรวนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฝาแล้ว ตัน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 ดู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  อุ้มเบิ่มแบมไปเลยกับตันรีวาย รีวายพิทักษ์โลกผู้ฆ่าเอเลนไม่ใช่แหละ รู้เลยใครฆ่าโอโล โกโลหรือใจแอน นั่นก็คือพี่ลิงยักษ์นั่นเอง โหดูกับตันรีวายโคตรโหดอะ แม่งกับตันรีวายฆ่าไม่เลี้ยงเลย โอ้ย โอ้ย ต่อไปอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ด่านสุดท้าย ท้ายหรือเปล่าวะ เอา ด่านอันสุดท้าย ผมหลายวันอีกน่าจะอัด เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัดเท่าไหร่ช่วงนี้มันติดอะไรกับมา ไม่รู้ว่าติดอะไรตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองไปติดอะไรมามันติดงอมแงมเลย ติดจนลืมอัดอะ ไม่มีเวลาอัดมากกว่า เรียบร้อยฮะทุกคน เอาเฮ้ย แล้วก่อนลาจากทุกคนมาสุ่มสักรอบหนึ่ง โอเค ก็วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้กับเกม The Battle Cat นะ แต่คือคลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรอีกนะตอนนี้